สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตำส้มตำกินกันนะคะพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ ตำส้มตำค่ะ ปอกมะละกอก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวปอกมะละกอก่อน มะละกอชาวบ้านปลูกเองของบ้านๆของคุณน้า ของยายช่อ ขูดมะละกอก่อนนะคะปอกมะละกอก่อนนะคะพี่น้อง วันนี้เราจะตำส้มตำกินกับปิ้งปลาค่ะ ปลาเราปิ้งอยู่นะคะ ปิ้งปลานะคะ ปอกมะละกอก่อนนะคะ สับมะละกอค่ะ ถาดอยู่ไหนเนาะถาด หาถาดก่อนนะคะ สับมะละกอก่อนนะคะ มะละกอ เราจะสับมะละกอกิน ส้มตำตำเองนะคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะวันนี้รวยรวย ใครจะรวยใครจะได้เป็นเศรษฐีมั่งเนาะวันนี้พี่น้อง ที่ตัวไหนก็ขอให้ออกตัวนั้นนะ <laughs> ขอให้รวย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 กันทุกคนนะคะ สับมะละกอค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน วันนี้เราจะตำส้มตำกินกัน ส้มตำอร่อยอร่อย เรื่องกับข้าวเจ๊ตุ่มไม่ถนัดนะ แต่ให้ทำทำได้อยู่ แต่เรื่องความอร่อยนี่ พิสูจน์เอาเอง <laughs> ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ตุ่มสับมะละกออยู่นะคะพี่น้อง สับมะละกอค่ะ วันนี้รวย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  รวยกันนะคะทุกคน รวย สับมะละกอ หั่นมะละกอก่อนนะคะพี่น้อง เราต้องหั่นมะละกอก่อนแล้วเราจะตำส้มตำกินกัน ไปดูซิว่าส้มตำจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง อร่อยไหม ขอบคุณนะคะทุกท่าน ผมกำลังสับมะละกออยู่ค่ะ มะละกอกรอบกรอบ ลูกเล็กๆ เหลืองๆเมื่อวานนี้ก็ตำกินไปแล้วรอบหนึ่ง วันนี้ก็อีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้อง อร่อยอร่อยค่ะตำมะละกอ สับมะละกอก่อนนะคะพี่น้อง ได้กี่นาทีแล้วมันยาวเกินไปไหม ถ้ามันยาวเกินไปแล้วเราจะตัดต่อไปตอนสับมะละกอ นะ ถึงตอนไหนแล้วพี่น้องได้กี่นาทีแล้ว โอ้4 นาที5 นาทีแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราไปดูตอน นะคะพี่น้อง เรามาตำส้มตำกันนะคะ มะนาวลงไปนะคะ เห็นกันไหมเอ่ย เหยาะมะนาวลงไป น้ำปลาร้าปลาร้าขวดนะคะเราใช้ปลาร้าขวด ผงนัวกับน้ำตาล ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย ผงนัว <laughs> น้ำตาล 1ช้อน อุ้ย เรามีน้ำตาลไอ้นี่อยู่น้ำตาลก้อนอยู่เราก็ลืมเนาะ ใส่น้ำตาลก้อนดีกว่าเนาะ จะหวานไหมทีนี้ ใส่น้ำตาลก้อนลงไปก่อนนะคะ น้ำตาลก้อนลงไป แล้วก็ตำชิมรส ชิมรสก่อนนะ เปรี้ยวแล้วยังไม่เค็ม น้ำปลา อ่ะ ตำ รำมะละกอใส่ลงไปเลยนะคะ เห็นได้ไหมคะ ส่องให้ดูไม่ได้นะคะพี่น้อง กล้องมันไอ้นั่นกลับไม่ได้ ชิมรสก่อนนะ ขาดน้ำตาลนะคะ ปลาร้าขาดปลาร้าอยู่หน่อยนึง โอ้ยลืมพี่น้อง เหมือนขาดอะไรไปอย่างลืมมะเขือเทศ เราแม่ค้าจำเป็นนะคะพี่น้อง ลืมมะเขือเทศพี่น้อง ลืมไอ้ที่จะมาอันจะอร่อย เรียบร้อย อร่อย พอแล้ว อร่อยนะคะ ครกมันหนัก น่ากินมากเลยพี่น้อง ดูฝีมือเจ๊ตุ่มพารวย น่ากินไหมคะ <laughs> อร่อยอร่อยค่ะมาค่ะส้มตำส้มตำเรากินกับปิ้งปลานะคะปลาปิ้ง โอ้ลืมใส่มะเขือด้วยเนาะ นี่ค่ะ ส้มตำปลาปิ้ง ปลาของเรานะคะปลาค่ะ เห็นไหมคะปลา นี่คือปลาค่ะ นี่คือส้มตำ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆค่ะทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ